สังคมดำรงอยู่ได้ด้วยการกระทำประโยชน์เกื้อกูลกัน และทุกคนที่อยู่ร่วมกันย่อมเป็นทั้งผู้รับและผู้ให้ประโยชน์ บัณฑิตในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม และเป็นบุคคลที่สังคมยอมรับในความรู้ความสามารถ จึงควรประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์แก่สังคมทุกเมื่อ พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันราชภัฏ ณ อาคารใหม่สวนอัมพร เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันขึ้น สิบ ค่ำเดือน แปด ปีฉลู ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง วังจันทร์ Cook and Coffee อร่อย สะอาด สร้างโอกาสให้คนหลังกำแพงค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ช่วงสายๆวันอังคาร ชุมชนตลาดหัวรอ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จอแจไปด้วยรถยนต์ และผู้คนที่กำลังสัญจรไปทำหน้าที่ของตัวเอง ท่ามกลางวิถีชีวิตที่ดำเนินไปในชุมชนแห่งนั้น มีกำแพงของอาคารสีขาวทอดยาวแฝงอยู่กับชุมชน อย่างถ่อมตน ไม่ปรากฏป้ายสีสันโดดเด่นใดๆ มีเพียงสองประตูกระจกสองบาน ใต้ป้ายไม้ขนาดใหญ่ที่มีตัวอักษรเรียงรายได้ความว่า เรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถัดลงมาคือป้ายไม้ขนาดไม่ใหญ่ ประกาศตนอย่างเรียบง่ายว่า วังจันทร์ คุกแอนด์คอฟ ร้านกาแฟที่ประกาศความตั้งใจว่าจะส่งมอบเครื่องดื่มที่ทั้งอร่อย สะอาด สร้างโอกาสให้คนหลังกำแพง เพราะทุกตารางนิ้วในอาคารสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นเหมือนกับแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ให้กับชีวิตที่เปรียบว่าตัวเองมาจากความมืดมิด ให้ขับเคลื่อนและผลักดันตัวเอง ด้วยความหวังและกำลังใจ ที่ดูแปลกตาไปกว่าร้านกาแฟทั่วไปคือ การประดับประดาร้านด้วยลูกกรงเหล็กสีดำโดดเด่นมีโซ่ตรวนและกุญแจมือวางอยู่มุมหนึ่ง ใกล้กันนั้นเป็นห้องกรงขัง สี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดเท่าตัว เดิมนั้นพื้นที่ของร้านกาแฟแห่งนี้เป็นพื้นที่ของเรือนจำเก่าของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ต่อมาเรือนจำประสบปัญหาจำนวนผู้ต้องขังล้น เนื่องจากรองรับผู้ต้องขังได้เพียงพันกว่าคน ในขณะที่มีจำนวนผู้ต้องขังเพิ่มเป็น สามถึงสี่ เท่าตัว ทางการจึงย้ายเรือนจำกลางไปอยู่ที่ตำบลหันตรา พื้นที่เรือนจำเดิมจึงถูกทิ้งร้าง มีเพียงอาคารส่วนหน้าที่เคยปรับปรุงเป็นพื้นที่แสดงสินค้า แต่ต่อมาปิดตัวไป เพราะไม่ได้รับการสนับสนุนต่อเนื่อง ต่อมามีโครงการพัฒนาพื้นที่ทิ้งร้างบริเวณนี้ จากหน่วยงานในพื้นที่และภาคเอกชน คุณยุทธนานาคเรืองศรี ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงเกิดความคิดที่จะพัฒนาอาคารส่วนหน้านี้ ให้เป็นประโยชน์ต่อผู้ต้องขัง ซึ่งในอนาคตพวกเขาก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องออกไปอยู่ร่วมกับสังคมเช่นกัน ด้วยความมุ่งมั่นของผู้บัญชาการจึงก่อกำเนิดเป็นร้านกาแฟ วังจันทร์ Cook and Coffee เนื่องจากอยู่ในพื้นที่ส่วนหนึ่งของวังจันทร์เกษม โดยคุกมาจากการที่ผู้ต้องขังมีความสามารถในการทำอาหาร และคอฟสื่อถึงความเป็นร้านกาแฟทุกตารางนิ้วที่ประกอบสร้างขึ้นมาเป็นร้านแห่งนี้ เปี่ยมไปด้วยความหวัง ความตั้งใจ และเป็นฝีมือของผู้ต้องขังเรือนจำพระนครศรีอยุธยาทั้งสิ้น โดยมีผู้ต้องขังห้าคนเข้ามาปรับปรุงและตกแต่งสถานที่ ปูกระเบื้องกันเอง เดินไฟฟ้าเอง เรียกได้ว่าทำเองทุกอย่าง ในแต่ละวันจะมีผู้ต้องขังเพียงแปดราย ที่ได้รับโอกาสออกมาทำงานในร้านกาแฟแห่งนี้ โดยแบ่งเป็นผู้ต้องขังหญิง ทำหน้าที่เป็นบาริสต้า และพนักงานดูแลลูกค้าห้าคน ส่วนผู้ต้องขังชาย ทำหน้าที่ร้องเพลงและเล่นดนตรีในร้าน สามคน เดินทางมาพร้อมกับผู้คุมสองคนในตอนเช้า และกลับเข้าเรือนจำในตอนเย็น ผู้ต้องขังที่สามารถออกมาทำงานนอกทัณฑสถาน ต้องเป็นผู้ต้องขังชั้นดีขึ้นไป และมีโทษจำคุกมาแล้วอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าหนึ่งในสาม นั่นหมายความว่าพวกเขาต้องใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำมาแล้วระยะหนึ่ง การออกมาทำงานนอกกำแพง นับเป็นการเตรียมพร้อมสู่การกลับไปใช้ชีวิตในสังคม หลังจากที่จะพ้นโทษในอีกไม่ช้า ในอีกมุมหนึ่งที่ลืมไม่ได้ คือการแก้ไขฟื้นฟู เพราะมีผู้ต้องขังอีกส่วนหนึ่ง ไม่ได้อยู่ในเรือนจำไปจนตาย เมื่อผู้ต้องขังต้องออกมาอยู่กับสังคม ต้องมีกระบวนการเตรียมและพัฒนาให้เขาได้กลับตัว หรืออย่างน้อยที่สุด ต้องก่อความเสียหายให้แก่สังคมน้อยที่สุด ซึ่งการที่เขามีความสามารถ มีอาชีพอิสระที่อยู่ได้ด้วยฝีมือของตัวเอง มีรายได้เพื่อติดตัวเป็นเงิน ไปเริ่มชีวิตใหม่ ก็มีแนวโน้มที่จะลดการกระทำความผิดซ้ำได้ นอกจากเป็นร้านกาแฟที่ประกอบร่างจากความหวัง เพื่อสร้างโอกาสให้แก่ผู้ต้องขังแล้ว ร้านกาแฟสีขาวแห่งนี้ยังเป็นพื้นที่พิสูจน์ตัวเองของเหล่าผู้ถูกจองจำ ด้วยผู้ต้องขังหญิงต้องฝึกชงกาแฟให้ได้รสชาติมาตรฐาน เหมือนกับร้านกาแฟดีๆ ที่ต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยรสชาติ สามารถลงแข่งขันกับร้านกาแฟที่อยู่ละแวกเดียวกันให้ได้ ทั้งยังมีการฝึกอบรมอยู่สม่ำเสมอ เพื่อสับเปลี่ยนพนักงานในรุ่นต่อไป ให้ชงได้รสชาติที่เป็นมาตรฐานเดิมไม่เปลี่ยนแปลง นอกเหนือจากการตกแต่งร้านที่เป็นเอกลักษณ์ การบริการที่ดีและจริงใจ รสชาติกาแฟและเครื่องดื่มกลมกล่อม ที่นี่ยังสร้างความแตกต่าง โดดเด่น ไม่เหมือนใคร ด้วยเมนูกาแฟที่มีลักษณะเฉพาะตัว หาดื่มหาชมได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจ หากคุณสั่งลาเต้ร้อน แล้วลาเต้อาร์ตของที่นี่สร้างสรรค์เป็นรูปตรวน หรือผู้ต้องขังนั่งในกรงตารางแทน ท่านผู้ฟังคะ อยู่ในคุกนั้นมีแต่ความมืดสนิท มองไปที่ไหนก็มีแต่กำแพง การที่สังคมภายนอกสนใจ และให้โอกาส คือแรงบันดาลใจให้ผู้ต้องขังว่าเมื่อพ้นโทษออกมา เราจะดำเนินชีวิตต่อไปได้ การถูกจองจำ ไม่ได้จำกัดอิสรภาพในการใช้ชีวิตในอนาคต การถูกจองจำ ไม่ได้ทำให้ชีวิตที่เหลืออยู่ล้มเหลวตลอดไป และการถูกจองจำ จะเป็นโอกาสทำให้ประสบความสำเร็จ ถ้านำมาเป็นบทเรียนในการสร้างหนทางในอนาคต และในยามที่ประเทศชาติประสบกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบในหลายพื้นที่ กองทัพบกจึงได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก เพื่ออำนวยการและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน หรือผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชน สามารถติดต่อผ่านสายด่วนที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า หก แปด ห้า ถึง เก้า ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ สิบเก้า มิถุนายน เป็นวันที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ของปี หรือวันที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า วันในปีนั้น วันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ไทยส่งกองทหารอาสาสมัครไปร่วมรบกับฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โดยส่งนักบินและกองทหารบกยานยนต์รุ่นแรกไปยุโรป พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพ